โอม โอม มา เหลือลูกมานี่เอาหน้ามาจับหน่อยเร็ว โอม โอม มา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 อ๋ออ๋อหยออ๋อหยอ อ๋อหยอ โอ้ทำไมวันนี้ไปเที่ยวไหนมา ไหนเล่าให้ฟังนี่ไปเที่ยวไหนมาไปกินนาลุงเหลาเหรอ โอม โอมเอ้ย เฮ้ยทำไมขนมันแดงก็ลุงมน โอมอ๋อไปเที่ยวไหนมาลูกไปเที่ยวไหนมาโอเคโอเคไปเที่ยวไหนมา ไปเที่ยวไหนมาอ๋อ นะ ไปเที่ยวไหนมา เผาไปขวิดอะไรมามีรอยเลือดเนี่ย สีกะ เหลือ โอ้โหไอเหลือมึงนี่สกปรกได้ใจจริงๆเลย ไปบ่อไหนนี่ บ่อไหนเนี่ยไปลงบ่อไหน ทำไมมันเลอะเทอะเงี้ย
อ๋อที่นาลุงเหลาอ่ะ
กินได้หมดเลยลูกนานั่นอ่ะ ไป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  ไปไป เอ้ยเอาไอ้นั่นแพะก็ร้อง เอาแพะร้องเรียกควายเอาเอา เอาเอา โอม